สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง อาถรรพ์มัจจุราชเหนือเมฆ หนังทั้งหมดจะเป็นเรื่องของทนายความคนหนึ่งที่ไม่เคยแพ้ใครเลย และเขาก็มีพ่อเป็นซาตาน ไปเริ่มกันเลยนะครับ เปิดมาฉากแรกเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อบาบาร่า เขากำลังมาฟังคำไต่สวนที่ศาล เรื่องที่เธอโดนครูคณิตศาสตร์ล่วงละเมิดทางเพศ คนใส่แว่นชื่อเกตตี้ เขาเป็นครูคณิตศาสตร์ ส่วนคนซ้ายมือคือพระเอกชื่อโลแม็ก ผมจะเรียกเขาแม็กเฉยๆนะครับ เขามาเป็นทนายความให้ครูเกตตี้ บาบาร่าก็มากับทนายของเขา บาบาร่าก็เล่าเรื่องที่ครูเกตตี้ขอให้เธออยู่ช่วยงานเขาตอนเย็น แล้วเขาก็เอามือลวนลามบาบาร่า ในระหว่างนั้นเกตตี้ก็คิดภาพตอนที่เขาลวนลามเด็กคนนี้ แล้วเขาก็ทำมือตาม พระเอกก็ถึงกับมองหน้าครูเกตตี้ ทนายความฝั่งบาบาร่าก็บอกว่าครูคนนี้ไม่ได้ลวนลามบาบาร่าแค่คนเดียว แล้วเขาก็ถามบาบาร่าว่าพวกเพื่อนๆเธอก็โดนด้วยใช่ไหม บาบาร่าก็ตอบใช่ แล้วศาลก็ให้แม็กเปิดตัวพยาน แต่แม็กขอไปเข้าห้องน้ำ แล้วศาลก็บอกพัก สิบห้า นาที แม็กก็เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยท่าทางที่ไม่พอใจ เพราะครูเกตตี้ไปทำมืออย่างนั้นในศาล แล้วเกตตี้ก็บอกนายเป็นทนายของฉันนะ นายต้องช่วยฉัน แม็กก็เดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วนักข่าวที่ชื่อแลลี่ก็ตามเข้ามา แล้วแลลี่ก็บอกว่าเย็นนี้คงจะมีข่าวทนายที่ไม่เคยแพ้ใคร ต้องมาหยุดความต่อเนื่องที่นี่ แลลี่ก็เดินออกไปแล้วบอกว่าไม่มีใครชนะได้ตลอดหรอก แม็กก็ถามบาบาร่าว่าเธอเคยด่าครูคนนี้ในวิชาเรียนของเขาไหม บาบาร่าก็บอกไม่เคย แม็กก็หยิบกระดาษที่บาบาร่าเขียนด่าครูคนนี้ในวิชาเรียนของเขาให้ศาลดู แม็กก็ถามบาบาร่าว่านี่ใช่ของเธอไหม บาบาร่าก็บอกหนูแค่ล้อเล่น แม็กก็ถามอีกว่าเธอเคยจัดปาร์ตี้ที่บ้านด้วยใช่ไหม บาบาร่าก็บอกเคย แล้วแม็กก็บอกว่าที่พวกเพื่อนๆเธอพูดอย่างนั้น ก็เพราะว่าเธอสั่งให้เขาพูด ไม่อย่างนั้นเธอจะไปบอกพ่อแม่เขาเรื่องปาร์ตี้ แล้วพ่อของบาบาร่าก็ลุกมาแล้วบอกไอ้หน้าตัวเมีย แกออกไปเจอกับฉันข้างนอกได้นะ ลูกมีพ่อมีแม่นะ แล้วศาลก็บอกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่ คนนี้ชื่อแอนนา เขาเป็นแฟนของแม็ก เขาก็มาบอกกับแม็กว่าเราไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า แล้วเขาก็มานั่งฉลองกัน แล้วแลลี่ก็ถามเคทว่านายไม่อยากให้คนอย่างเกตตี้รู้จักผิดชอบชั่วดีหรอ แล้วแอนนาก็บอกไม่เอาน่า ที่นี่ไม่ใช่ศาลนะ แล้วแอนนากับแม็กก็ไปเต้นกัน แล้วแม็กก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็มีคนมาเรียกแม็ก เขาบอกกับแม็กว่าบริษัทที่นิวยอร์กอยากได้คุณไปร่วมงานด้วย แต่แม็กไม่สนใจเพราะคิดว่าเขาพูดเล่น แล้วเขาก็บอกกับแม็กว่าเราจัดการทุกอย่างไว้ให้คุณกับแฟนเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย แล้วเขาก็บอกดูนี่ก่อน พอแม็กดูก็ถึงกับอึ้ง แม่ของแม็กก็กำลังร้องเพลงอยู่ที่โบสถ์ แล้วแม็กก็มารอเจอแม่เขา แล้วแม็กก็บอกกับแม่เขาว่า ผมจะไปทำงานที่นิวยอร์ก แม่ช่วยอวยพรให้ผมหน่อย แล้วแม่ของแม็กก็อวยพรให้แม็กแล้วบอกโชคดีนะลูก แอนนากับแม็กก็กำลังจะไปขึ้นเครื่อง แล้วแอนนาก็บอกแม่เธอคิดว่าเป็นความคิดฉันใช่ไหม เราน่าจะมีลูกกันสักที แม่เธอจะได้ชอบฉันขึ้นมาบ้าง แล้วเขาก็ไปกัน มาถึงนิวยอร์กแม็กก็เริ่มงานเลย ทนายคนนี้ก็มาปรึกษาแม็ก แม็กก็บอกให้ตัดลูกขุนตามที่เขาบอก แม็กสามารถวิเคราะห์ลูกขุนทุกคนโดยดูแค่การแต่งตัวของเขา แล้วทนายก็ถามแม็กว่านายรู้ได้ไง แม็กก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วเขาก็ตัดลูกขุนตามที่แม็กบอก ระหว่างที่แม็กเดินออกมาจากศาลก็มีคนยืนมองแม็กอยู่ แล้วแม็กก็กลับบ้านมา แล้วแอนนาก็บอกว่าแม่คุณโทรมา เธอมีเรื่องสังหรณ์ใจว่ามีเรื่องไม่ดี แล้วแม็กก็บอกว่าแม่ก็พูดถูกตลอดแหละ แล้วแอนนาก็มาถามแม็กว่าเป็นอะไร เพราะเห็นแม็กทำหน้าเศร้าๆ แล้วแม็กก็แอบยิ้มแล้วก็บอกว่าเขาไม่ผิด เขาชนะคดีนี้อีกแล้ว แล้วพนักงานที่ไปตามแม็กก็จะพาแม็กไปหาเจ้าของบริษัทที่นี่ ระหว่างนั้นแม็กก็ไปเจอผู้หญิงชุดแดงคนหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วแม็กก็หยุดมอง และผู้หญิงคนนี้ก็เดินมาปิดม่าน แล้วแม็กก็ไปหามิลตัน คนที่เป็นเจ้าของบริษัทที่นี่ มิลตันก็ถามพวกเขาต้อนรับเธอดีไหม แม็กก็ตอบดีมากครับ มิลตันก็บอกชนะ หกสิบสี่ ครั้งติดกัน มันบ้ามาก แม็กก็บอกผมชอบว่าความนะครับ มิลตันก็บอกเขาก็ตามคดีของเกตตี้เหมือนกัน นายมีเคล็ดลับใช่ไหม แม็กก็บอกห้องน้ำที่ศาลนั่นติดกับห้องลูกขุน เขาแอบฟังลูกขุนอย่างนี้มาห้าปี แม็กก็หัวเราะแล้วบอกว่าอย่าไปบอกใครนะครับ ไม่อย่างนั้นผมแย่แน่ มิลตันก็บอกตามมาสิ จะให้ดูอะไรหน่อย แล้วเขาก็พาแม็กมาดูด่านฟ้า แล้วก็ถามแม็กว่าขอถามเรื่องครอบครัวได้ไหม แม็กก็บอกผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อ พ่อผมตายตั้งแต่ผมยังเด็กๆ มิลตันก็ถามแล้วแม่ล่ะ แม็กก็บอกว่าแม่ผมไปแค่ที่ทำงานกับโบสถ์ แม่เขาชอบช่วยงานจิตอาสาที่โบสถ์ มิลตันก็ถามแล้วนายล่ะ ไม่เชื่อเรื่องคัมภีร์กับโบสถ์เหรอ แม็กก็บอกเขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แล้วมิลตันก็ชวนแม็กร่วมงาน แล้วเขาก็พาแม็กมาดูคอนโดที่มิลตันซื้อไว้ให้ แล้วเขาก็เข้าไปดูในห้อง แอนนาก็บอกคุณเก่งมากถึงได้มาอยู่ที่นี่ พวกเขาคงอยากได้ตัวคุณมาก แม็กก็บอกว่าผมจะทำงานที่นี่ ถ้าคุณอยากกลับผมก็จะกลับ แอนก็บอกถ้าเรากลับเราก็ต้องไปวิ่งหางานใหม่ พวกเขาเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่ แล้วแม็กก็ไปแนะนำตัวกับทีมที่เขาต้องทำงานด้วย แล้วมิลตันก็บอกยินดีต้อนรับ แล้วก็มีคนเอาคดีใหม่มาให้แม็กทำ แล้วแม็กก็ดูวิดีโอ แล้วแม็กก็บอกคดีกรมสาธารณสุขไม่มีทางชนะได้ แล้วแม็กก็บอกกับป้าคนนี้ว่าเขามาหาฟิลิปโมเยส แล้วเด็กก็พาเขาลงไปทางรถไฟใต้ดิน เขาลงไปก็เห็นฟิลิปกำลังทำพิธีอะไรสักอย่าง และเขาก็บอกกับฟิลิปว่าเขามาเรื่องแพะ ฟิลิปก็บอกว่าผมบูชาเทพด้วยเลือด แล้วแม็กก็บอกว่าช่วยอะไรผมหน่อย ฟิลิปก็ไปหยิบลิ้นออกมาจากตู้เย็น แล้วเอามาโรยด้วยตะปู เขาบอกว่าเขาจะสาปทนายฝั่งโจทก์ด้วยลิ้นนี่ เขาก็บอกแม็กว่ากลับไปได้แล้วรับรองได้ผลแน่ แล้วแม็กก็มาอ่านกฎหมายสาธารณสุขเมืองนิวยอร์ก แอนนาก็มานั่งคุยกับแจ็คกี้ เพราะว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาเหงา แล้วแม็กก็พาฟิลิปมาขึ้นศาล เขาก็เอาเนื้อลูกวัวมาวางต่อหน้าศาล
นั่นคือตัวอย่าง
แล้วบอกว่าการกินเนื้อลูกวัวเป็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
รามมาแล้ว คนเราฆ่าสัตว์เป็น
ส่วนฟิลิปก็เชือดแกะในบ้าน
อาหาร
เพราะมันเป็นความเชื่อของเขา ในระหว่างที่แม็กพูดให้ศาลฟังอยู่ ทนายฝั่งโจทก์ก็มีอาการคันคอแล้วก็ไอไม่หยุด ทนายฝั่งโจทก์จะแย้ง แต่ศาลบอกว่าเอาละให้แม็กกลับไปได้แล้ว มิลตันก็มารอฟิลิปอยู่หน้าศาล แล้วถามฟิลิปว่าพอใจไหม ฟิลิปก็บอกพอใจมาก แล้วมิลตันก็บอกกับแม็กว่าแล้วนายล่ะ เอาไงดี ระหว่างที่มิลตันพาแม็กไปดูทางไปกลับที่ทำงาน เขาก็พูดขึ้นมาว่าใครจะไปเชื่อล่ะ ว่าคนที่นอนใต้ทางรถไฟอย่างฟิลิป จะมีเงินติดในบัญชี สิบห้า ล้านเหรียญ แม็กก็บอกจริงเหรอ มิลตันก็บอกคิดว่าเขาจะจ่ายเราด้วยเลือดแกะหรือไง แม็กก็กลับมาบ้าน แล้วก็พาแอนนาไปงานเลี้ยงบริษัท แอนนาก็บอกกับแม็กว่าสัญญานะว่าจะไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว แม็กก็บอกสัญญา และเขาก็มาถึงงาน มาถึงแม็กก็พาแอนนาไปรู้จักแพมที่ทำงานบริษัทเดียวกันกับแม็ก แล้วฮีทก็บอกกับแอนนาว่าขอตัวแม็กเดี๋ยวนี่เรื่องสำคัญมาก แล้วมิลตันก็มาเจอแอน แล้วเขาก็มานั่งคุยกัน แล้วมิลตันก็ถามแอนว่าคุณคิดถึงบ้านไหม แอนก็ตอบว่าคิดถึง มิลตันก็บอกคุณสวยมาก ช่วยรวบผมให้ผมดูหน่อย แอนก็บอกตอนนี้เลยเหรอ แล้วแอนก็รวบให้ดู แล้วมิลตันก็บอกว่าคุณสวยมากแต่ต้องตัดผมหน่อย เป็นผู้หญิงต้องโชว์คอ เพราะคอเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างความคิดกับหัวใจ แล้วแม็กก็มาหาผู้หญิงชุดแดง ผู้หญิงชุดแดงคนนี้ก็ถามแม็กว่าห้องคุณเห็นแบบนี้ไหม แม็กก็บอกไม่หรอกครับ คงลงไปอีกสิบสองชั้นน่ะ แล้วแอนนาก็มาถามแจ็คกี้ว่าเห็นแม็กไหม แจ็คกี้ก็บอกไม่เห็น แล้วผู้หญิงชุดแดงก็ถามแม็กว่าแฟนคุณเป็นคนขี้หึงไหม แล้วมิลตันก็เดินมาหาแม็ก บอกให้แม็กไปตามเอ็ดดี้กับฮีทให้ไปที่ห้องเขา เงียบๆด้วยนะ แอนนาก็เดินมาถามแพมว่าเห็นแม็กไหม แพมก็บอกว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แม็กก็เดินเข้าไปในห้องมิลตัน แล้วถามฮีทกับเอ็ดดี้ว่าเขานอนตรงไหน ฮีทก็บอกว่าผมไม่เคยเห็นเขานอนเลย มิลตันก็บอกอเล็กคนที่เคยจ้างเราก่อนหน้านี้ เขาโดนคดีฆ่าคนในครอบครัวตายสามศพ ตอนนี้ให้แพมไปทำเรื่องประกันตัวออกมาแล้ว เอ็ดดี้จะเดินไปโทรหาแพม แต่มิลตันบอกว่าไม่ต้อง ฉันจะให้แม็กทำ เอ็ดดี้ก็บอกแต่เขามาใหม่นะ เขาจะทำได้เหรอ มิลตันก็บอกให้นายกับแม็กช่วยกันทำ แพมก็โทรมา แล้วแม็กก็เดินไปรับ แล้วบอกว่า ผมทำเองครับ ผมทำได้ครับ แม็กก็กลับห้องไป ไปเจอแอนนานั่งอยู่ แล้วแอนนาก็บอกว่าคุณทิ้งฉัน แม็กก็บอกว่าผมอยู่ข้างบน ผมต้องไปทำคดีของเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ฆ่าคนในครอบครัวตายสามศพ แอนนาก็บอกคุณทิ้งฉัน ถ้าทีหลังสัญญาแล้วต้องทำให้ได้ มิลตันก็พาแม็กมาเจออเล็ก อเล็กก็บอกว่าพวกนักข่าวนี่ไวเป็นบ้าเลย มิลตันก็บอกจะกลัวอะไรล่ะ เรามีทนายที่เก่งที่สุดในเมืองนี้อยู่นี่แล้ว อเล็กก็บอกไม่รู้สิ ขอปรึกษาทนายคนอื่นก่อน แล้วแม็กก็เดินไปบอกอเล็กว่าไม่มีเวลาแล้วครับ เขาพบรอยมือคนบนอาวุธ แล้วก็รอยเลือดบนกำแพง คุณต้องจัดการแถลงข่าวด่วนเลย แล้วมิลตันก็บอกว่าเขาใช้ได้นะ แล้วอเล็กก็บอกก็ได้ พรุ่งนี้ที่บ้านฉัน ไปคนเดียว แอนนากับแจ็คกี้ก็ไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากัน แจ็คกี้จะเทไวน์ให้แอนนา แต่แอนนาบอกไม่ต้อง แล้วแจ็คกี้ก็เทให้ แล้วแอนนาก็กิน ระหว่างที่แอนนาดูแจ็คกี้เปลี่ยนชุดอยู่ ก็เห็นแจ็คกี้ยิ้มเหมือนปีศาจ แล้วก็เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในตัวแจ็คกี้ แล้วแอนนาก็รีบลุกเดินหนี แล้วแอนนาก็ไปโวยใส่แม็กว่าฉันไม่ชอบที่นี่ ฉันไม่ชอบผู้หญิงพวกนั้น แล้วก็เรื่องที่ฉันเห็นอีก แล้วแม็กก็บอกกับแอนนาว่าคุณกำลังปรับตัวกับสถานที่ใหม่กับเพื่อนใหม่ และคุณก็กินไวน์เข้าไปด้วย แอนนาก็บอกไม่เกี่ยวกับไวน์ ฉันรู้ว่าฉันเห็นอะไร คุณอาจจะไม่เชื่อนะ แต่ฉันอยากให้แม่คุณมาอยู่ด้วย เรามีตังค์เรามีทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข นี่มันเหมือนการทดสอบ แล้วแอนนาก็บอกฉันคิดถึงคุณ แล้วแม็กก็บอกผมขอโทษที่รัก เรามีลูกกันเถอะ แล้วเขาสองคนก็จูบกัน แล้วแม็กก็ถอดเสื้อให้แอนนา อยู่ดีแอนนาก็กลายเป็นผู้หญิงชุดแดงที่ชื่อเบลล่า แล้วแม็กก็ถามอเล็กว่าวันนั้นคุณจะหยิบปืนทำไม อเล็กก็บอกเขาไม่รู้เขาตื่นเต้น แล้วอเล็กก็บอกอยากรู้มากใช่ไหม เดี๋ยวทำให้ดู แล้วเขาก็ทำให้ดู แล้วแม็กก็บอกคุณเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคนตายสามศพนะ คุณจะพกปืนไม่ได้ อเล็กก็บอกเขาเคยโดนลอบฆ่า แล้วแม็กก็บอกถ้าไม่ส่งปืนให้ผมผมเลิก แล้วเขาก็ส่งปืนให้แม็ก แล้วแม็กก็บอกหลังจากนี้คุณห้ามคุยกับใครทั้งนั้น แล้วแม็กก็ไปพาแม่เขามาอยู่ด้วย พอแม่เขามาเจอมิลตันเขาก็ทำท่าแปลกๆ แล้วเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปด้วยกัน ตอนออกจากลิฟต์มิลตันก็ถามแม็กว่าแล้วอเล็กล่ะเป็นไง ขึ้นไปเล่าให้ฟังได้ไหม แม็กก็บอกไม่ดีกว่าครับ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า แล้วแอนนากับแม็กก็ทะเลาะกัน แอนนาก็ถามแม็กว่าที่กลับดึกก็เพราะอย่างนี้ใช่ไหม ตื่นเช้ามาแม็กก็เห็นแม่เขาขนกระเป๋า แล้วเขาก็ถามแม่เขาว่าจะไปไหน แล้วแม่เขาก็บอกว่าแม่ไม่สบายแม่จะกลับบ้าน แล้วมิลตันก็จะพาแม็กไปดูมวย ตอนที่เขาอยู่บนรถไฟฟ้าก็มีคนมาหาเรื่องมิลตัน แล้วบอกให้ลงไปซะ มิลตันก็บอกนี่รถแกเหรอ ไม่เห็นเขียนป้ายไว้เลย แล้ววัยรุ่นก็หยิบมีดออกมา แล้วมิลตันก็พูดกับเขาเป็นภาษาอะไรสักอย่าง วัยรุ่นก็บอกถ้าแกต้มฉันนะ แกเจอดีแน่ แล้วเขาก็เดินลงไป แล้วเขาก็ไปนั่งดูมวยกัน ดูมวยเสร็จก็ไปร้านเหล้าต่อ แม็กก็ไปทะเลาะกับแอนนาอยู่หลังร้าน แอนนาก็นอนหลับอยู่ที่บ้าน เธอตื่นมาเธอก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งอยู่ในห้องเขา แล้วเธอก็ถามว่าหนูน้อยเล่นอะไรอยู่ แล้วเด็กก็หยิบไส้ออกมาให้ดู แอนนาดูที่ท้องเธอก็เห็นว่ามีเลือดอยู่ แล้วเธอก็ไปบอกแม็ก แม็กก็บอกว่าเธอฝันไปน่ะ ไม่เห็นมีเลือดเลย แล้วแอนนาก็บอกไม่ได้ฝัน แล้วเธอก็บอกกับแม็กว่าฉันมีลูกไม่ได้ ฉันไปหาหมอมาเมื่อวานนี้ หมอบอกว่ามดลูกบกพร่องโดยไม่รู้สาเหตุ แล้วก็มีคนโทรมาหาแม็ก แอนนาก็บอกอย่ารับนะ มันคือปีศาจ ฉันเห็นมันเมื่อวาน แล้วแม็กก็ไปรับ มีคนโทรมาบอกแม็กว่าอัยการยึดหลักฐานของคดีอเล็กไป แล้วแม็กก็ไปถามอเล็กว่าคุณปิดบังอะไรผมหรือเปล่า แล้วอเล็กก็บอกว่าวันที่เมียฉันตาย ฉันนอนอยู่กับเลขา จิตแพทย์ก็โทรมาคุยกับแม็กเรื่องยาของแอนนา แล้วมิลตันก็บอกแม็กว่าฉันไม่ให้นายทำคดีนี้แล้ว ถ้านายรักแฟนนาย นายมัวรออะไรอยู่ แม็กก็บอกให้ผมทำเถอะ ถ้าผมไม่ทำแล้วเธอหาย ผมจะเกลียดเธอไปเลย มิลตันก็บอกเอางั้นก็ได้ แล้วแม็กก็พาอเล็กไปขึ้นศาล แม็กก็บอกกับศาลว่าถึงอเล็กจะไม่ใช่คนดี โกงงาน โกงเพื่อน ผมก็ไม่ชอบอเล็ก แต่อเล็กก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้น แล้วแม็กก็บอกเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวมาเล่าต่อ แล้วอเล็กก็มาถามแม็กว่านายพูดบ้าอะไร พูดแบบนี้เขาก็เกลียดฉันหมดสิ แล้วแม็กก็บอกพูดให้เขาเกลียดคุณ แล้วคุณก็บอกว่าวันนั้นคุณอยู่กับเลขา แล้วอเล็กก็บอกอ๋อ แล้วเอ็ดดี้ก็มาหาแม็ก บอกว่าแม็กติดชาร์ตบอร์ดบริษัท เหมือนกับทำงานมาเป็นปีแล้ว แล้วเอ็ดดี้ก็บอกกับแม็กว่าถ้านายอยากได้ตำแหน่งฉัน นายมาสู้กับฉันซึ่งซึ่งหน้า ไม่ต้องแทงข้างหลังฉัน แล้วแม็กก็ไปเล่าให้มิลตันฟัง มิลตันก็บอกเอ็ดดี้หาเรื่องใส่ตัว แล้วมิลตันก็ให้พนักงานเพจเรียกเอ็ดดี้มา ในระหว่างที่เอ็ดดี้วิ่งอยู่ ก็มีคนวิ่งมาสวนเขาแล้วบอกว่าไปผิดทาง พอเอ็ดดี้หันกลับไปมองก็ไม่เห็นว่ามีใคร แล้วก็มีคนจรจัดจะมาปล้นนาฬิกาเอ็ดดี้ แต่เอ็ดดี้ไม่ให้ เขาเลยโดนคนจรจัดตีจนตาย แล้วแม็กก็พาเลขาของอเล็กมาฝึกพูดเพื่อที่จะขึ้นศาล แล้วมีคำถามหนึ่งที่แม็กถามว่าอเล็กขีบไหม เลขาของอเล็กก็ตอบไม่ได้ แล้วแม็กก็บอกว่าคุณเล่นจ้ำจี้กับเขาอาทิตย์ละสามครั้ง แต่คุณไม่รู้เนี่ยนะ เลขาของอเล็กก็บอกว่าคุณก็ไปถามเขาเองสิ แล้วแม็กก็ออกมานอกห้อง และเบลล่าก็มาบอกว่าเอ็ดดี้ตายแล้ว ระหว่างที่แม็กกับมิลตันจะไปศาล แม็กก็บอกกับมิลตันว่าเขาใช้อลิซ่าเป็นพยานไม่ได้ แม็กก็บอกกับมิลตันว่าเขาเป็นคนฆ่า มิลตันก็บอกแล้วแต่นายเลย แล้วพวกเขาก็พาอเล็กมาขึ้นศาล ศาลก็บอกกับโลแม็กว่าเริ่มคดีของคุณเลย แล้วแม็กก็หยุดคิดสักพักว่าจะช่วยอเล็กหรือไม่ แต่เขาก็ช่วยโดยการเปิดตัวพยาน แล้วอลิซ่าที่เป็นเลขาของอเล็กก็ออกมา แล้วอเล็กก็พ้นผิด แม็กก็รีบกลับไปหาแฟนเขา ไปถึงเขาก็เห็นแอนนารออยู่ที่โบสถ์ แอนนาก็บอกว่าเขาเข้ามาในห้องตอนฉันอาบน้ำอยู่ เขามาคุยกับฉันเป็นชั่วโมง แล้วแม็กก็ถามว่าเขาทำร้ายคุณไหม แอนนาก็ตอบทำ แล้วแม็กก็ถามว่าใคร แอนนาก็ตอบว่ามิลตัน เขาข่มขืนฉัน แล้วแม็กก็บอกจะเป็นไปได้ไง เขาอยู่กับฉันทั้งวันตอนว่าความ แม็กก็พาแอนนาไปส่งโรงพยาบาล เพราะคิดว่าแอนนาเป็นบ้า แล้วพวกเขาก็ไปงานศพของเอ็ดดี้กัน แจ็คกี้ก็ถามแม็กว่าแอนนาเป็นไงบ้าง แม็กก็บอกว่าเธอเห็นภาพหลอน เธอเห็นมิลตัน แล้วแม็กก็เดินออกไปจากโบสถ์ แล้วก็มีตำรวจมาหาแม็ก เขาบอกเขาชื่อวีเวอร์ เขาเป็นเพื่อนเอ็ดดี้ เขาบอกกับแม็กว่าเบื้องหลังบริษัทของมิลตันค้ายากับค้าอาวุธ เขาร่วมมือกับเอ็ดดี้ เอ็ดดี้จะขึ้นให้การในศาล แล้วแม็กก็บอกผมจะทำอะไรได้ ผมเป็นทนายความ แล้วเขาก็บอกเกตตี้โดนจับเมื่อวานนี้ พบเด็กสิบขวบนอนตายอยู่ท้ายรถเขา แล้วมิลตันก็เอานิ้วจุ่มอ่างน้ำที่โบสถ์ จังหวะที่ตำรวจจะเดินข้ามไปหาแม็ก เขาก็โดนรถชนตาย แล้วแม็กก็ไปเยี่ยมแอนที่โรงพยาบาล ก็เห็นแม่เขากับแพมอยู่ แม่เขาก็มาคุยกับแม็กว่า เขาเคยมานิวยอร์กตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เขามาอยู่ในโรงแรมที่แม็กอยู่ตอนนี้ เขาต้องลงมากินอาหารข้างล่างทุกวัน พ่อของลูกเป็นบ่อยอยู่ที่นั่น แม็กก็บอกผ่านไปสามสิบปีเพิ่งมาบอกเนี่ยนะ แพมก็ทำผมให้แอน แล้วก็เอากระจกมาให้แอนดู พอแอนดูเธอก็เห็นว่าหน้าของแพมเป็นปีศาจ แล้วเธอก็ปัดกระจกทิ้งแล้วก็ไล่แพมออกจากห้อง แล้วเธอก็เอากระจกที่แตกมาปาดคอตัวเอง แม็กจะเข้าไปช่วยแต่ก็ช่วยไม่ทัน แล้วแม็กก็มาบอกกับแม่เขาว่าอยากฟังต่อ ให้แม่เล่าให้จบ จนแม่เขายอมรับว่ามิลตันคือพ่อของแม็ก แล้วแม่ก็บอกปล่อยเขาไปเถอะลูกกลับบ้านเราเถอะ แต่แม็กก็ไม่ยอม พอแม็กเดินออกไปจากโรงพยาบาลทั้งเมืองก็ไม่มีคนอยู่ แล้วแม็กก็เข้าไปในห้องมิลตัน แล้วถามว่าคุณทำอะไรกับเธอ แล้วมิลตันก็บอกถ้าเต็มสิบเขาทำแอนนาไปแค่เจ็ดเอง แล้วแม็กก็ยิงใส่มิลตันก็ไม่เห็นมิลตันเป็นอะไรเลย แล้วแม็กก็ถามคุณเป็นใคร แล้วมิลตันก็ตอบว่าแล้วเธอล่ะเป็นใคร คิดว่าไม่เคยแพ้เลยเหรอ แม็กก็บอกซาตาน มิลตันก็บอกให้เรียกพ่อดีกว่า แล้วแม็กก็จะเดินออกไป มิลตันก็บอกว่าบอกแล้วให้ดูเธอดีๆ ถ้าผมไม่ทำแล้วเธอหายผมจะเกลียดเธอ จำได้ไหม แล้วแม็กก็บอกว่าทุกอย่างนี่เป็นการทดสอบของคุณ แล้วมิลตันก็บอกไม่ใช่พ่อ ลูกเป็นคนเลือกเอง แล้วมิลตันก็บอกว่าเบลล่าคือน้องของลูก ถึงเวลาแล้วที่พ่อจะมีหลาน มิลตันจะชวนแม็กมาอยู่ด้วย แต่แม็กไม่ยอมเขาเลยหยิบปืนขึ้นมายิงหัวตัวเอง แล้วเบลล่ากับมิลตันก็เผยร่างที่แท้จริง แล้วภาพก็ย้อนกลับมา แม็กเขายังอยู่ในห้องน้ำอยู่ แลรี่ก็พูดเหมือนเดิมว่าไม่มีใครชนะได้ตลอดหรอก เขาเดินออกไปดูแอนก็เห็นว่าแอนยังอยู่ แล้วก็ถึงเวลาการไต่สวนของคดีเกตตี้ ผู้พิพากษาก็บอกให้แม็กเริ่มได้เลย แม็กก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกขอโทษครับ ผมจะไม่แก้ต่างให้ลูกความ ขอให้ลูกความเปลี่ยนทนายคนใหม่ แล้วแอนก็เดินมาถามแม็กว่าคุณทำอะไร แม็กก็ตอบว่าทำสิ่งที่ถูกต้อง แลรี่ก็บอกนายอยากลงหน้าหนึ่งมานานแล้ว คราวนี้ได้ลงสมใจ แล้วแอนกับแม็กก็เดินลงบันไดไป แล้วแลรี่ก็กลายเป็นมิลตัน จบแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ